ค่ะกำลังเตรียมวัตถุดิบจะทำน้ำพริกจ้าเพื่อนๆกำลังจะคั่วพริกคั่วหอมเนาะค่ะ จะใส่หอมลงไปอีกค่ะ หอมยังไม่พอแล้วก็ใส่ลงไปอีกจ้า แล้วใส่มะเขือเทศกับเห็ดลงไปค่ะ เพื่อนๆ โอ้โหเอาครกที่ไหนตำเนี่ย มีครกใบเล็กๆนะคะเป็นครกพลาสติกนะมันก็จะตำไปนะถ้าสมมติคั่วอบพริกเครื่องเทศพวกนี้คั่วเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมา หาวิธีตำให้เป็นน้ำพริกนะค่ะไปดูแล้วมีเครื่องปั่นนะคะไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่านะ Chanisara ก็จะเอาพริกลงไปปั่นอ่ะเดี๋ยวเทสดูก่อนดีกว่าเนาะ ค่ะก็จะตักเอาเห็ดใส่ลงไปในนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็จะตักเอาพริก พวกที่คั่วต่างๆนะก็ใส่ไปในนี้มันจะมีน้ำฉ่ำๆเลยเนาะเพราะว่าอบเหมือนกับอบไปด้วยเนาะไม่ได้ว่าคั่วซะทีเดียวนะคะใส่ลงไปค่ะ ค่ะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเทลงไปแล้วนะคะทีนี้ Chanisara ก็จะเตรียมปั่นค่ะประกอบแป๊บ เป็นยังไงเนาะ โอ้ โห กำลังพอดีกินเลยค่ะแค่นี้อ๋อเรียบร้อยไม่ต้องไปตำนะคะโอ้สมัยนี้ไฮเทคเนาะเขามีเครื่องบดเครื่องปั่นนะคะ ค่ะ Chanisara ว่าจะเทใส่ในกล่องแล้วก็ผสมปรุงในกล่องเลยนะคะแล้วก็เวลาจะทานก็ตักออกมาเลยค่ะนี่นะ พอออกจากเตาแล้วก็ปั่นเลยนะคะก็ยังร้อนๆอยู่นะ เดี๋ยว ทัพพีมาควัดกันแป๊บ โอเค จ้าเดี๋ยวมาปรุงรสกันดีกว่า ปรุงรสชาติกันดีกว่าเนาะ ใส่ผงนัวเข้าไปประมาณโอ้ <laughs> ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลานี่เค็มนะ ใส่แต่พอดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่ใส่น้ำปลาก็ตอนคั่วก็ใส่เกลือหรือว่าใส่เกลือลงไปมันก็คั่วมันก็เค็มนะคะ คนก็แป๊บ ใส่น้ำมะนาวนะ คือเมื่อกี้ก็คั้นไปแล้วแหละแต่ ก็จะใส่อีกนะคะนี่แหละเอามือบีบนะ ก็จะได้รสชาติแบบฝีมือนะคะฝีมือลงไปนะคะ ทำเองทานเองนะคะก็ไม่ได้อยากทำเผื่อใครหรอกไม่อยากไปส่งนะ <laughs> ไม่อยากเอาไปส่งกลัวไม่ยิ้มค่ะก็บอกน่าอร่อยมาส่งบ้างนะคะอร่อยค่ะแต่จะกินคนเดียวนะยังไง คั้นเรียบร้อยนะคะมะนาวคั้นลงไป ไม่มีน้ำปลาร้านะคะ เป็น น้ำพริกใส่น้ำปลาใส่ผงนัวใส่น้ำมะนาวลงไปเดี๋ยว Chanisara ขอชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนแป๊บ คลุกเคล้าคนให้เข้ากัน บางคนก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนเนาะ คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะ ชิมเป็นเผ็ดนะ ร้อนๆด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยยังไม่รู้รสครับ ขาดความนัว เดี๋ยวใส่เกลือหรือน้ำปลาแล้วก็ชูรสอีกหน่อยเนาะก็ ยังไม่เปรี้ยวมากนะคะ เดี๋ยวใส่มะนาว น้ำมะนาวอีกหน่อยนะคะมะนาวมาแล้ว ฝีมือล้วนๆค่ะ ฝีมือล้วนๆนะเนี่ยลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คว้าช้อนมาชิมอีกก่อนนะ ถ้าชอบปั่นหยาบๆก็อร่อยเหมือนกันนะอันนี้รู้สึกว่าปั่นละเอียดนะคะ โอเคละ เดี๋ยวจัดจานจัดถ้วยก่อนกำลังหิวพอดีเลย ก็เสียดายอยู่นะคะว่าไม่ได้มีหอมผักชีมาใส่นะก็ ถ้าได้น้ำปลาร้าใส่ก็ยิ่งอร่อยไปใหญ่อีกนะคะเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะตักใส่กับชามไม่น้อยแล้วนะ ตักใส่แบบนี้เลยจ้า น่าอร่อยเนาะ ชอบทานน้ำพริกค่ะเยอะเลยนะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ที่ใส่มีอะไรบ้างก็มีหอมหัวใหญ่ พริก หยวกพริกชี้ฟ้าบ้านเขาเนาะแล้วก็มีเห็ดมีมะเขือเทศนะคะก็เอามาปั่นนะคะทำน้ำพริกเนาะก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาผงนัวแล้วก็เกลือหน่อยน้ำมะนาวค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะก็ได้น้ำพริกหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยจ้า ที่เหลือนี้ก็จะฝามาปิดนะคะ ค่ะพอปิดฝาแล้วก็จะเอาเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะเวลาเราจะ รับประทานก็เอามาอุ่นได้นะคะ จ้าน้ำพริกผักลวกน้ำพริกผักสดจ้ากำลังจะออกเสิร์ฟเดี๋ยวควัดข้าวใส่จานก่อนเด้อค่ะข้าวสวยร้อนๆเนาะมีข้าวเหนียวก็ดีเด้อค่ะแต่ Chanisara จะทานกับข้าวสวยเนาะ วันนี้ก็จะทานข้าวกับน้ำพริกเด้อ ก็จะมาทานอาหารนอกบ้านนะคะพี่น้องก็ทุลักทุเลเด้ พื้นที่ไม่พร้อมนะคะ Chanisara ก็มา เตรียมจะทานอาหารนอกบ้านนะคะ ทานข้าวนอกบ้านกับพื้นที่กันบ่พร้อมปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้กินข้าวเนาะค่ะพี่น้องได้กินข้าวเด้อลมมันแรงมากเลยนะคะเนี่ยข้าวค่ะหุงแล้วใหม่ๆเนาะแล้วก็น้ำพริกนะคะน้ำพริกค่ะน้ำพริกน้ำพริกค่ะ น้ำพริกด้วยนี่พี่น้อง โอ้เฮ็ดแล้วเนาะ ค่ะพี่น้อง คุยเข้าไปแล้วค่ะ นี่แตงกรอบๆเนาะ เสียดายน้ำพริกอ่ะมันบ่มีน้ำปลาร้าใส่ คิดแต่ว่าเรากินน้ำพริกหนุ่ม นี่ แครอทลวกแครอทลวกพี่น้อง คุยเข้าไปเนาะ แครอทก็หวานด้วยล่ะ ผักสลัดกรอบๆเห็นฉันถนัดบ่คะพี่น้องฉันก็หาหม้องนั่งยากเนาะ ต่อไปเด้อทานข้าวนอกบ้านก็แบบนี้แหละ คุยกินเด้อบัดนี้ ผักก็กรอบ กรอบอร่อยเนาะ ฉันจะกินข้าวกับน้ำพริกเด้อบัดนี้เด้อ ต่างแดนเนาะค่ะพี่น้อง ตักน้ำพริกใส่นี่เนาะ หมดลงไปเนาะค่ะ ขอตั้งไว้นี่เด้อน้ำพริกเด้อ ทานข้าวเด้อมัน เพิ่นแซ่บนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โดยบ่ทันได้ทานอาหารก็แวะมาทานเป็นหมู่ Chanisara ได้เด้อเอาแนวกินมาซุ่มกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นผู้หญิงอยากอ้าปากกว้างเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นคำตาสวดพี่น้อง มาจ้าแซ่บๆนำกันโอ้ นั่งบ่คัก เดี๋ยวเด้อขอขยับก่อนเนาะ แมงวันก็มาตัวละพี่น้อง นั่นล่ะ คันมีแนวกินแซ่บแมงวันมันฮู้ดีปานหยังพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้Chanisaraเนาะ